โครงการบริจาคโลหิต 90 พรรษา 90 ล้านซีซี ถวายราชสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 โดยมีนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี
ได้เวลาพอสมควรแล้ว ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเปิดโครงการบริจาคโลหิต 90 พรรษา 90 ล้านซีซี ถวายราชสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดลพบุรี ณ บัดนี้ขอกราบขอบคุณครับ
พร้อมด้วยประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี พัฒนาการจังหวัดลพบุรี วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 1 และผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าร่วมเปิดโครงการบริจาคโลหิต 90 พรรษา 90 ล้านซีซี ถวายราชสดุดี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดลพบุรี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ล้วนมีจิตใจตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆที่แพร่ระบาดในสังคมไทยสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติข้าราชการบุคลากรเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไประหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคม 2565 ซึ่งกิจกรรมรับบริจาคโลหิตในวันนี้มีสมาชิกเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลพบุรีรวม 11 อำเภอข้าราชการบุคลากรเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น 200 คนนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน